ห้าร้อย
ห้าร้อยได้ครับ
มาลงดันก่อน
โลลิก้า
เฮ้ย สุดเฟี้ยว
หืม
อยากไปลองแบบยากแต่ยากต้องมีฮิวสองอ่ะดูรู้เลยไม่ใช่ยาก
ยากต้องเลเวลห้าหก
ย่างมันต้องสามหมื่นไม่ใช่เหรอ
ยากต้องเลเวลห้าหก
อ๋อยังไม่ยังไม่ได้ใช่ไหม
ล่อล่อมอน เพราะว่าไอมอนที่มันเป็นยิงธนูแบบลูกน้องย่อยๆอ่ะโคตรยิงโคตรแรง
ไปตัวแรกไม่ยาก
นึกถึงไอ้สโตนวีจิวเลยอ่ะ ไอ้ยิงยิง
มันไม่ค่อยไอ้นี่หรอกไม่ค่อยฝืนแทงเท่าไหร่ เราไม่ค่อยโดน
เฮ้ย บอลชนพี่ไหม
ไม่ได้ชอบผมไม่ได้ผมอยู่มาใครไม่รู้
เอาโยมะเหรอโยมะหลบ
โลก เราเองเพื่อน
มันเจ็บ
พยายามเข้าพยายามเข้าตูดบอส
จี๊ดเจ็บ
โอ้ยบอส
เราเราเราพยายามเข้าตูดบอส
เรามาปั้นลมลม
เล่น
วิ่ง
ไม่
กันเลย
มาเร็ว
ชนวิ่ง
ได้เกิด
มาเร็ว
ชนพี่ไม้
ไม่เกิดนะ
ปีจะต้องเป็นเหยื่อพวกเรา ในการฮิวครั้งนี้
วันแรกไม่มีอะไรแค่เอาเส้นมาชนกัน
มันทุบแล้วนะมันทุบแล้ว
อู้เจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บหรือเปล่าไม่นะ
ก็
เจ็บอยู่เจ็บอยู่
นี่มันโดนแรง
แต่ถ้าต่อไปมันน่าจะ
ใช่
อย่าดูถูกกูใส่ชุดใหม่
ที่นี่
อืมขึ้นตามไม่นั่น
อ่ะโล่โล่โล่
เราเราอีกแล้วเราอีกแล้วทุกคนตีเออทุกคนช่วย
ปล่อยตายไม่ได้เหรอ
ไม่มันจะติดสตัน
ก็เลยแบบอยากปล่อยตายไง
ปล่อยตายนี่
โคตรโหดร้ายปล่อยปล่อยเพื่อนตาย
เรื่อง เออแม่งนิสัยไม่ดีดูพี่ไม้ดูเพื่อนหนู
อ่า มันเป็นวิทยาศาสตร์ที่เราต้องทดลอง
เอาใคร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 
พี่ไม้พี่ไม้
แต่แม่งถ้ามีบอสกั้นนี่คือมองไม่เห็นเลยเพื่อนกูอยู่ไหนวะ อยู่มาอยู่มา
ทุกคน คุณอย่าถูกอย่าดูถูกพลังเรนเดอร์เด้
ผมบอกเลยว่าผมนะตายประจำเพราะอะไรรู้ไหมกูไม่กดกิ้งกูไปกดกระโดดเว้ย
นก
เรียบร้อยครับผม
เรา
อืม
ทุกคนมันเพียวฮิวด้วยมั้งมันเลยแบบอยู่ในระดับหนึ่งอยู่
ต่อ
อืม
ตัวนี้เดี๋ยวไอ้ครั้งที่แล้วเจนนิเฟอร์เขาเขาลาดแล้วเขาลืมว่ามันต้อง
อืม
เราจะลอง ทำแบบผ่านดู บอสมันน่าจะอ่อนแอเราคิดว่านะ เอ้ยแต่อันนี้ เราตอนนั้นเราไม่ได้บอก mechanic ว่ามีต้องฆ่าลูกน้องบอสเพราะว่าเป็นแบงก์อ่ะมันเป็นแบงก์อยู่แล้วแล้วแล้วลูกน้องบอสจะวิ่งเข้ามาตรงกลาง
อืมอ๋อ
อ๋อนี่ไงไอ้ลูกน้องชายตัวนี้
โอเคฆ่าลูกน้องใช่ไหม
อย่าให้มัน อย่าให้มันดูด
อย่าให้มันดูดถ้ามันดูดมันจะแข็งแกร่งหรือไง
ใช่น่าจะไปเพิ่มพับ
มาละ กระโดดเต้นมาละ พี่ไม้ไปตีตัวนู้น
โอ้ยมันล็อกเป้ายากจังวะ
เออมันล็อกเป้ายากอยู่
ได้ละ
คือมันให้
เอาใครได้
อืมกระโดดบิดคอพึ่ง
ทำอะไรให้มัน
อ๋อพี่ไม้ได้พี่ไม้ได้
แค่ตีพึ่งเฉยๆเหรอ
ใจใจ ใจอะไรใจใจ
เข้าเข้าใจพี่เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพี่ไม้ใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็น
ใจอยู่ไหน
เนี่ยจะมาแล้วจะมาแล้ว
ละมาละ
เนี่ยเข้าไปเลยเออนั่นแหละ
อุ้ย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 
อีกคนนึงเข้าไปอ่ะนะน่ะนะ
ใจ
อ่ะระหว่างนี้พี่ไม้ก็ตี
กูทำอะไรเนี่ยกูทำอะไรเนี่ยกูไล่ลำเหรออ๋อ ออนแอออนแอ
อ่อนแอ
เดี๋ยวถ้าไม่ตายยังคืนมาไม่หมด
ต่อยกูต่อย
ทำไมนี่ สายเอาร่างกายเข้าปะทะจริง เอ โอ เอ โอ อี ไม่หลบเลย
ใช่แท็ก
เพราะตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากแค่ ตีข้าวลูกน้องกับมีใจอะไรก็เข้าให้ถูกเท่านั้นเอง
แค่ตีให้มัน
ก็คือมีมีแค่ mechanic แค่นั้นใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ใช่ใช่
ฮัลโหล
แต่ถ้าเป็น ถ้าเป็นตี้กับคนอื่นมันจะไม่แค่นี้ไง
มันจะมันจะไหลเยอะใช่ไหม
เหมือนเหมือนที่เราลงไอ้นั่นกันอะดีดพินอะ
<laughs> มันจะบรรลัย
สัมผัสมาแล้วนุก
เออวันนี้แม่งแบบ
เราสัมผัสมาเมื่อเย็นแล้ว
อืมคือแบบจากแบบสิบนาทีคือแบบกูนั่งเล่นครึ่งชั่วโมงไม่ผ่าน ไอชิบหาย
ถ้ามันจะตายเนี่ยไม่ต้องไปตีลูกน้องก็ได้ตี
เรียบร้อยครับผม
เออ
ก็แบ่งบนกับล่างบนสองล่างสองแต่ใครใครจะบนบนบนเนี่ย
อืม
เอาอย่างนี้ระยะระยะไกลอยู่ล่างระยะประชิดอยู่บนอย่างนี้ดีกว่า ง่ายดี
มีมีดีกับเขาเนี่ย
แต่ถ้าเกิดไกลกับไกลก็ทะเลาะกันเอง แต่ดูแล้วมันไม่ค่อยจับ
อีฟอีฟไม่เอาลูก
จับกัน
อีฟไม่เอาอีฟไม่เกเรลูก เอออีฟไม่เกเรลูกบอกอีฟเข้ามาลูก
จัดไปจัดไป เฮ้ยเฮ้ย ทันทันทำไหมนะทำไหมนะสามสองหนึ่ง
ทัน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  แค่เข้าไปยืนในวงแฮได้ระยะประชิด
มัน
สมพรปากเลยพี่เอ้ย ไม่กูพูดแต่แม่งออกตรงข้ามทุกทีเลยกูไม่เข้าใจ
<laughs>
เออแม่งจับเป็นสองรอบติดเลยค่ะ
ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก
มีลูกปั้นพี่ไหมมาเร็ว ทางนี้ลูกเอ้ยทางนี้พี่ไหม
อ้าวกูไปตีฝั่งไหนเนี่ย
ไม่เป็นไร
แต่แก้ข้างบนโอเค
โอ้ my god โดดไม่ทันอ้าว
จริง
โคตรเหี้ยอะไรเด้งออกมานอกวงด้วยอ่ะเข้าไม่ได้
ใช่ใช่ใช่เคยเด้งอยู่
ไอ้วะเดีย
มันเข้าได้แต่แบบมันต้องเดินเดินดีๆอ่ะ
ผมออกไปอยู่
ไม่เด้งไปนอกวง
ไอ้เหี้ย อ่ะกลับมาแล้วอะไรวะ
บักกับบัก
มีคนมีคน
ขอขออนุญาตขึ้นบนนะครับ
บนล่างบนล่าง
ครับขึ้นไปเลยครับ
ถ้าเราเข้าไม่ทันจะเป็นไงมันจะระเบิดอ่ะ
เออมันจะจะโดนทั้งทั้งหมดอ่ะทุกคนก็จะโดน
โดนฟ้าผ่าลงหัว
คือเป็นเออถ้าใครทำพลาดก็เป็นความผิดของคนนั้นอ่ะ
เอ้ยเหมือน mechanic ไอ้นั่นเว้ยไอ้ไอ้ดันสมาวอ่ะที่มันต้องเอาสายฟ้าไปปล่อยใส่รูปปั้น
ยังแบบยังเห็นเป็นเส้นนะเนาะ
นอนเหรอ
เออ
อ๋อใช่ Final
ไม่ยากเท่าไหร่ไม่ยากเท่าไหร่
เออเล่น Final กันใช่ไหม
ใช่ใช่ปีเขาเป็น raider
ใช่ครับ
ต่อไป
ก็ถึงเอามา
อสูร
มันก็คงไม่โหดมากใช่ใช่
เออก็บอกว่าในคอมกับในมือถือมันคนละอย่างกันเลยอะในเกมเนี้ย
ในคอมน่าจะโหดกว่า
รู้สึกว่ามันกด skill ยากไปหน่อย เพราะว่ามันเพราะว่ามันยังวางแบบวาง
โอ้ย
วาง ยู ไอ เหมือนมือถืออะ
ระวังนะระวังนะ
อ๋อ
ปล่อย
ระวังนะระวังนะ
ใช่ใช่ใช่
อืม
มันกำลังบ่นอยู่เอสคุยอ่ะพอมันบ่นเดี๋ยวมันก็จะใช้ท่า
แยกออกเลยแยกออกไกลเลยเพราะเดี๋ยวมันมีท่าท่าตรงกลาง
อุ้ยลืมโดดโอ้เข้มเข้มเลย
ลืมโดดเหมือนกัน
<laughs>
เข้มเข้มเลย
บอกเลยว่าเข้มปิด
ฮิวด่วนเลยครับ เลือดเลือดยิ่งกระจอกกว่าชาวบ้านเขาอยู่
ไอ้ด้านไอ้ด้านหลังๆนี่คือ healer อ่ะต้องมา heal ตรงกลางเพราะว่า บอสมันลดเลือดเรื่อยๆอ่ะ ท่ามันแรง
อ๋อมันมีแบบมันมีแบบติดแบบ dot ใช่ไหม
แล้วเสาน้ำแข็งนี่คือ
เดี๋ยวมันจะมี mechanic ให้ไปหลบหลังเสา
อินี่อินี่สโนโคกวะเนี่ย
ใช่
จะมายังจะมายัง
เราพยายาม
ใครมีเขาดาวบนหัวเอ๊ะใครอ่ะพี่ไม้พี่ไม้พี่ไม้ไปพี่ไม้ไป
ไปไหน
ไปหลบหลังเสา
มาไอ้หนู
ตีพี่ไม้คนเดียวล่ะมันไม่ตีเราหรอก
เอ
แต่มันใช้ระหว่างทางอ๋อเข้าใจละ
อ
เออนั่นแหละ
มันจะล็อกเป้าคนหนึ่งมันจะไปชนใช่ไหม
เข้าใจละ
ใช่มันจะพุ่งไปชน
เข้าใจละเมื่อกี้เมื่อกี้อยู่กลางเลนเลย
เออถ้ามันฟื้นแล้วมันก็กระโดดสามจังหวะแต่ว่าต้องรอเวลาเพราะว่ามันนับช้าไอตัวกระโดดมันนับช้ารอ
โดนเหรอวะ
อ่าเพิ่งจะใช้ท่า
เวลา กระโดดอะ
โอ้ย
ผมไว้ตายสวนเลย สวนแล้วสวน
โคตรโหดอ่ะสวนด้วยไม้ตาย
เมื่อกี้ตอนมันกำลังจะกระโดดอะกำลังกำลังภายในเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอันนี้แรง โอ้โห
ใช่
ไม่สนไม่สน
เป็น ไม่
ไม่สน โดนรับรับหมด ไม่สน
อยากเล่นเวเดียวกันนะครับแต่พลังไม่เท่ากัน
ไม่สน
ดอก
พี่ไฟแม่งโดนฮิวด่าถ้าลง final โดนฮิวด่า
ไม่แต่ถ้าเป็นเคสเมื่อกี้ไม่โดนด่าเพราะ
ไม่สน
healer ก็โดนเหมือนกัน
เอาหมด เอาหมด
ไม่มีหีบสมบัติด้วยอะต้องให้ปิ๊กเปิดใช่ไหมปิ๊กเปิดปิ๊กเป็นคนเดียวที่เปิดได้ เพราะคนอื่นลงหมดแล้ว
เอ
ของไปครับได้ของ
ได้ได้ผลึกอาวุธอ่ะ
เออนั่นแหละเอาไปครับ
แค่นั้นเองเหรอไม่เห็นได้ค่าอะไรอยู่เลย
โอ้ยเดี๋ยวได้เยอะเลยไปเปิดดูในนั่น ของขวัญอะไอไออะไรนะไอ ข้อความอะ
ช
เปิดดูในกล่องิข้อความ
วๆครับผม